สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็ได้กลับมาแล้วนะคะ ซึ่งหลังจากที่เราหายกันไป นานหรือเปล่าประมาณอาทิตย์หนึ่งได้นะคะ ก็คือ ประเด็นคือว่าเราเนี่ยปั่นงานบ้างเนาะแล้วก็นอนเยอะบ้างขี้เกียจบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ได้มาทำคลิปให้กับทุกคนได้ดูเลยนะคะ ซึ่งทุกคนลืมเขาไปแล้วหรือยัง ค่ะก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ unbox นะทุกคนมันเป็น earcuff นะคะ ทุกคนรู้จักกันหรือเปล่านะ มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นต่างหูที่เราไม่ต้องเจาะนะคะ คือมันจะหนีบตรงนี้ ซึ่งของที่เราสั่งมาทั้งหมดเนี่ยทุกคน ก็คือบางอย่างเนี่ยเราสั่งปุ๊บวันต่อมาก็คือได้เลยนะคะ แต่บางอย่างเนี่ยคือเราสั่งมาแล้วก็เพิ่งจะได้เมื่อวานนี้ ก็คือประมาณเดือนหนึ่งได้เลยเท้าความก่อนคือตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจนะว่า
คนเราจะทำคลิป unbox ทำไมในเมื่อ
เราซื้อของมาแล้วอะเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันต้องซื้ออะไรถูกปะแต่ ตอนนี้นะคะนะตอนนี้ที่เราซื้อของมาทั้งหมดเนี่ยเราเข้าใจเลยว่าทำไมเวลาแบบคน unbox มาแล้วก็แบบเฮ้ยฉันซื้ออันนี้ได้หรออะไรหรอเพราะว่าลืมไปแล้วว่าซื้ออะไรบ้างทุกคนมันจริงจริงมากๆ
เดี๋ยวเราจะมาลองแกะดูกันนะคะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะมาใส่ให้เพื่อนๆดูกัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ที่เราซื้อใต้คลิปให้ทุกคนด้วยนะ แต่ละอันอะไรเงี้ย ซึ่งเอาจริงๆแต่ละซองอะเราซื้อแค่ชิ้น2ชิ้นเองทุกคน แต่ว่ามันคนละร้านเนี่ย อย่างเงี้ยก็คือชิ้นเล็กๆ ชิ้นเดียวนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองแกะกันดูนะคะ เราแกะโหดมากทุกคน อันนี้นะคะก็คือ7ชุดนะคะ อันนี้ก็คือ7ชุด เดี๋ยวเราจะไปใส่ให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกราคาแล้วก็ แปะลิงก์อะไรให้เรียบร้อยเลยนะคะ
ตัวแรกก็จะเป็นมุกแบบ2ชั้นนะคะหนีบใส่ไปเลยค่ะน่ารักมาก อันที่2ก็เป็นมุกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราจะหนีบใส่ตรงนี้ ส่วนอันนี้เป็นแบบต้องเจาะนะคะ แล้วเราก็ใส่แบบนี้ เกาหลีมากทุกคน สวย แบบที่4นะคะ เป็นลายดอกไม้แล้วก็มีมุกนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นผีเสื้อนะคะ อันนี้เราใส่แรงไปเลยหูมันแดงเลยทุกคน
อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นเซตมาเลยทุกคนเนี่ย อย่างนี้นะคะ ก็ถุงมันจะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็เป็นเซตมาให้เราแบบนี้นะคะ
อันนี้เราลองเอาจากหลายๆร้านมารวมกันนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ คือแบบเน้นใส่เยอะๆนะคะ ชอบมาก มาถึงร้านที่3แล้วทุกคน อันนี้คือแบบน่ารักมาก มันเป็นสีเขียวอ่อนๆนะทุกคน ราคาก็ถูก อันนี้ร้านที่4นะคะ มันจะเป็นแบบใบไม้ทุกคน ใส่แล้วดูเรียบร้อยมาก แบบ ดูเป็นสาวเรียบร้อยจริงๆ อันนี้ร้านที่5นะคะ ก็จะเป็นลายดาว ก็ดูเรียบร้อยอีกอะดูแบบ อันนี้เป็นร้านที่6นะคะ อันนี้เราต้องเจาะหูนะทุกคน ตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบใส่2ชั้นนะคะ ทุกคนสังเกต เนี่ยเราก็จะเสียบเข้าไปข้างหลังนะคะ มันก็จะเป็นแบบเกี่ยวแบบนี้ คือมันสวยอะ
อันนี้ก็จะอุ๊ยอันนี้คือน่ารักมากทุกคน ฉันชอบ ก็จะเป็นเซตแบบนี้มาให้นะคะ ก็จะเป็นลายดอกไม้อะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะราคาไว้ให้นะคะ
เอาตรงๆป้าคือกรีดตัวนี้มากทุกคน คือมันแบ๊วอะชอบ มันดูแบบมีสีสันมากทุกคน ดูดิ มีความสีน้ำเงินเนาะตัวที่2 อันนี้ก็คือเราลองเอามาทำแบบใส่รวมๆกันนะคะ แบ๊วไปอีก
ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ชอบดูคลิปของเรานะคะ แล้วก็ มาส่องมาอะไรยังไงนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะทุกคน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ดูกันมาถึงตรงนี้แล้วก็ support เขามาเรื่อยๆเลยนะทุกคน ขอบคุณจริงๆนะคะ ก็วันนี้ก็ขอไปแล้ว บ๊ายบายทุกคน อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งด้วยนะคะ